PVC จะเป็นท่อแป๊บเดิน สายน้ำเข้าเลือกสวนไร่นา หรือเข้าธุรกิจโรงเรือนของท่านก็ต้องนึกถึงท่อดีท่อ PVC ของบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด ยกที่2แล้วครับ คู่รองน้องคู่เอกคู่ที่3พันศักดิ์ ชื่อถือว่าเป็นรุ่นพี่แล้วครับ ภาษามวยเขาเรียกว่ากระดูกได้เปรียบแล้วครับวันนี้ฮะแต่ว่าฟอร์มหลังๆนี่ดาวลงมาหน่อย จะติดเรื่องเรียนอยู่ครับตอนนี้จบแล้วครับ หมดแล้วภารกิจเรื่องเรียนก็ตั้งใจมุ่งมั่นฟิตซ้อม เรียกว่าคืนสภาพก่อนวันนี้มีสิงห์สยามให้คำตอบมวยซ้ายครับ ในสังกัดของหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่เด็กจากจังหวัดพังงา มาทีบ กรรมการศาสตราสุภาสายพยายามเรียกเกมอุ้ยศอกขวาครับถากเข้าไปครับมีเชือกกั้นให้ข้างหลัง
โอ้นี่ครับอย่างที่บอกไปครับคือยกแรกได้วัดระยะศอกมาแล้วครับหลายต่อหลายครั้งครับฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นสัญญาณอันตรายครับสิงห์สยามต้อง การ์ดอย่าตกมืออย่าหล่นครับโอ้เอาอีกแล้วครับมาทุบซ้ายแล้วก็เตะขวาครับพันศักดิ์ ค่อยๆเดินเข้ามาครับ เตะซ้ายครับสกัดเอาไว้ก่อนครับ สิงห์สยาม
มา ถอยหลังไม่ได้แล้วครับสไตล์ของพันศักดิ์นี่ประเภทขาแรกขาลุยครับ เตะขาเจาะยางต่อยหมัด ก็กล่อมคู่ต่อสู้ได้นับได้น็อกมาหลายรายแล้วนะครับ
โอ้นี่ครับ
โอ้ช็อตเดียว
แตกเลยครับ
โอ้กล้อง
ศอกขวาครับแตกเลยครับตอนนี้ครับเอาครับโอ้แล้วบริเวณคิ้วซ้ายครับของทางด้านสิงห์สยามครับนี่ครับ
โดนกดดันก่อนแล้วครับ ศอกขวาเมื่อกี้ครับของพันศักดิ์ได้ใจเลยอย่างเงี้ยขู่เลยมาเตะบนเตะล่างแต่ว่าอยู่ที่สิงห์สยามแล้วครับ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องแตกครับสิวๆนี่ฮะมันห่างไกลหัวใจ เอาละครับมาเดี่ยมเข่าของใครตียากหน่อยครับ ยกสองอยู่
เอาครับดูซิว่าจะมีอุปสรรคหรือเปล่าครับกับการที่แตกแล้วครับ สิงห์สยาม พันศักดิ์เนี่ยเห็นแล้วครับพยายามที่จะขยายแผลเปิดแผลให้กว้างขึ้นครับ ขยับ ต่อยยังไม่โดนครับซ้ายครับเอาครับเริ่มเตะซ้ายแข้งซ้ายเริ่มทำงานเตะขวาเจอเกี่ยวแล้วก็หันล่างครับแล้วก็โอ้โหจะเข้ามาก็ตีเข่าครับพันศักดิ์ โอ้แกมาหนักหลักแรงแรงเหลือเกินครับโอ้แล้วดูจังหวะครับโอ้ตีซ้ายครับพันศักดิ์
มวยรุ่นพี่เวลาแกได้ใจนี่ขู่เลยครับ ดูฮะหน้าตาทำเหมือนตึงเลยพันศักดิ์ ขู่เลยครับ แต่ว่าไม่ขู่นะดูลักษณะเหมือนเอาจริงนะครับกลัวไม่กลัวครับสิงห์สยาม ต้องไม่กลัวครับจ่อยางข้างล่างพันศักดิ์ถีบ มาดูครับไล่ต้อนเข้ามามุมอับ ต้อนเข้ามาสู่มุมน้ำเงินเลยครับมุมของสิงห์สยามโอ้ผ่านไปได้ครับยกที่สอง พักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ มีแผลแตกเกิดขึ้นครับแต่ดูว่ายังไกลหัวใจครับไม่ใช่ตำแหน่งที่อันตราย ยังสู้ได้ยังชกได้ครับนี่ฮะ คัดเลือดมาเต็มที่ฮะเลือดไม่มีไหลเลยฮะ ทีมพี่เลี้ยงยอดเยี่ยมยกที่3ครับ มุมแดงจากชัยภูมิพันศักดิ์น้ำเงินจากจังหวัดพังงา
นี่ครับ มาถึงก็เน้นกันเลยครับ ขยับเคาะหมัดแล้วโอ้โหตัดล่างครับ ล้มลงไปครับคนจะเบ้าครับสิงห์สยามสับศอกอีกทีนึงครับพันศักดิ์ โอ้ศอกวันนี้กันเน้นเหลือเกินครับพี่แก่ครับ
อ๋อนี่ฮะศิลปะการต่อสู้ฮะศิลปะมวยไทยฮะ เพลงศอกนี่ นักมวยต่างชาติเขากลัวมากน้องแชมป์ฮะ ตัวศอกนี่แหละฮะอย่างลูกอื่นไม่กลัว มาครับสิงห์สยามนี่ไม่กลัวแล้วครับอย่างนี้ฮะ กลัวก็ไม่ได้แล้วครับ มาไกลจากพังงาอย่างนี้กลัวไม่ได้ครับ ถือว่าขึ้นลิฟต์ขึ้นชั้นฮะในการเจอมวยรุ่นพี่อย่างพันศักดิ์
เอาครับต้องเดินครับสถานการณ์บีบให้เดินครับ จังหวะวงในดูครับตีซ้ายไปก่อนครับสิงห์สยามครับ ล็อกลัดแล้วตีครับเอาครับสิงห์สยามตีได้ครับ แต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรมากมายนะครับกรรมการแยกออกมา
ร่างกายครับ พันศักดิ์ มียุบมีช็อตไหมครับ เบียดเสียดสีฮะต้องชวนทะเลาะต้องเถียงเลยครับสิงห์สยามต้องไม่เต้นต้องไม่คุยฮะคิดได้ทำเลยเตะเข้ามา มวยซ้ายครับโยก พันศักดิ์ถึงตัวเตะขวาพันศักดิ์ต่อยหมัดค้ำยัน ค้ำยันดันแล้วก็เหลี่ยมเข่ามาครับ
โอ้ดูครับแม่จังหวะขวางวงในครับ ครับเดินต่อครับสิงห์สยาม ค่อยๆโยกเข้าไปครับเตะซ้ายครับ ขยับพันศักดิ์จ้องนี่ถีบไปก่อนครับซ้ายครับล็อกได้แล้วซ้ายอีกทีครับขยับเตะขวากันเอาไว้แล้วโยนเข่าขึ้นมาครับของพันศักดิ์ครับโอ้โห พอได้จังหวะแกขย้ำเลยครับพันศักดิ์
ต้องจี้ครับต้องทำให้พันศักดิ์ยุบช็อตให้ได้ฮะสิงห์สยาม ถ้าพันศักดิ์ไม่ยุบไม่ช็อตนี่เหนื่อยแน่ครับยุ่งแน่ครับนั่นเตะเข้าไปครับซ้าย เข้ามาพันศักดิ์นู่นหน้าตาแกดุเหลือเกินวันนี้ไม่เป็นมิตรเลย
โอ้นี่ครับหน้าดุมากครับอุ่นแล้วจังหวะขวางครับขวางแล้วกดมาตีครับโอ้ยเกือบเข้าหน้าครับ วงในนี่ชัดแล้วครับว่าเป็นของพันศักดิ์ครับแต่วงนอกครับ สิงห์สยามก็ต้องเอาคืนให้ได้ครับเจอทีไว้อีกครับ พอถึงระยะเตะเอาครับเตะซ้ายได้ครับ ขวามาเกี่ยวต่อยหมัด 1-2 ครับรวบวงในล็อกไว้ขึ้นคอตีซ้ายครับพันศักดิ์
อ๋อเวลาในเหลี่ยมเขานี่แกจับล็อก ดิ้นไม่ได้เลยครับสิงห์สยาม หัวใจต้องใหญ่กว่าตับไว้ก่อนครับสิงห์สยาม ชกกับมวยรุ่นพี่นี่โอ้เอาแล้วครับ จังหวะต่อยหมัดน่าว่าเหลี่ยมเข่านี่ฮะเหมือนที่บอกครับ ดีฮะเตะสูงครับ
เอาครับพยายามที่จะหักก้านคอเหมือนกันครับ ขู่น้องได้ขู่ใหญ่ครับแล้วก็หมดยก ที่3ครับพักกันก่อนครับครับบรรยากาศสดๆครับที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับศึกท่อน้ำไทยครับรวมพลคนสมุยเกียรติเพชรครับ ช่วงพักยกครับนี่ครับทีมงานก็กระตุ้นครับทางด้านสิงห์สยามครับ ส่วนมุมแดงนี่ก็มีกระตุ้นนั้นพันศักดิ์เหมือนกันครับดูจังหวะภาพช้ากันนิดหนึ่งครับ นี่ครับโดนเกี่ยวล่างครับ หงายท้องครับถีบซ้ายครับพันศักดิ์ แล้วก็สับศอกครับโอ้โหแต่โดนก่อนครับ จังหวะฮุกซ้ายครับเตะซ้ายคือหลุดแล้วเตะตัดล่างครับ แล้วก็นี่ครับกระโดดชาร์จด้วยเข่าครับแต่ดียังไม่เข้าเป้าครับ ขอบคุณเพิ่มเติมครับขอบคุณทางโปรเทปครับผู้ผลิตอุปกรณ์งาน safety งานก่อสร้างผลิตโดยคนไทยสินค้าของคนไทยมาตรฐานสากลโตโยต้าเคมอเตอร์ครับศูนย์การขาย 21 แห่งศูนย์บริการ 19 แห่งซื้อตอนนี้รับประกันเครื่องยนต์ 8 ปีบริษัทพนมนาคราชจำกัดครับบริษัทที่มีชื่อเสียงทางด้านประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัยชุดกีฬากีฬาครับตอบสนองทุกจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัดกาแฟคอฟฟี่ไลท์วัวชนคนสู้ครับเหมาะสำหรับท่านชายครับ
ยกที่4ครับท่านผู้ชมเกี่ยวครับพันศักดิ์เกี่ยวแล้วเตะขวา พยายามเล่นเกมครับ speed แข้งขวาครับ แต่ว่าสิงห์สยามนี่มี speed ซ้ายโต้กลับมา เหลี่ยมเข่า ตีไม่ได้ครับ เข่าวงในนี่พันศักดิ์แกจับเหนียวเหลือเกินครับดูฮะข้อแกแข็งด้วยครับ แข็งแรงมาวันนี้ฮะมาเจอมวยรุ่นน้อง พยายามจะขู่ครับ สิงห์สยามสาดแข้งทั้งซ้ายขวา
เอาครับ จังหวะล็อกวงในตีซ้ายครับตีซ้ายอีกทีครับ ขวางแล้วตีขวาครับยัดเข้าไปครับ แข้งซ้ายคาไว้แล้วโอ้โหนี่ครับตีซ้ายอีกทีครับ เริ่มขย้ำไปเรื่อยครับวงใน
ตีเข่าเจ็บเลยครับ พันศักดิ์ดูฮะเยี่ยวตัวข้างแล้วตีซ้ายครับตีซ้ายตีซ้ายค้ำยัน ยกเข่ามีศอกงัดแก้มาครับสิงห์สยามแต่ว่าเหลี่ยมเข่าเนี่ยจิ้มเข่าซ้ายโอ้เข่าท่อนซุงมาจิ้มเข้าลำตัวจึกจึกจึกครับยังอยู่ได้โอ้ยหมัดขวาเข้าลำตัวอีกดอกหนึ่งครับ
โอ้ช็อตไหมครับ เหมือนว่าจะยุบจะช็อตไหมครับอ้าวครับตีครับ โอ้ตอนนี้นี่จังหวะไล่แขนสู้ลำบากครับพันศักดิ์ตีตัวเดียวครับตอนนี้ครับ
อ๋อ
แล้วนี่ครับโบกมือยุติไปเลยครับ
นี่ หยุดถูกต้องแล้วล่ะครับ ว่าจะยืนรับ อย่างเดียวฮะ ทั้งหมัดทั้งศอกโอ้โหรับไว้แต่เพียงผู้เดียวครับ วันนี้ไม่ต้องได้พึ่งคะแนนแล้วครับพันศักดิ์ ว.วันทวี ชนะไปแบบกรรมการแบบทนดูไม่ไหวแล้วครับ นี่ฮะเดี๋ยวดูกรรมการชูมือก่อนครับ กรรมการศาสตราสุภาสัยชูมือให้พันศักดิ์ ว.วันทวีครับชนะแบบเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่4ครับ ถือว่าแจ้งเกิดได้สำเร็จครับติดตามผลงานของเขาครั้งต่อไปชกกับใครดี คู่หน้าจะเป็นคู่